เอาเข้ามานอนในโรงแรมด้วยนะครับ กลัวหาย
เดี๋ยวเลอะที่นอนฉัน
สวยมาก สวยจริงนะครับ นี่ผมวิ่งมาเอาเองถึงระนองนะครับ ผมวิ่งมา สี่ร้อย กิโลนะ จากภูเก็ต
เกินไหม
<laughs> เป็นเสน่ห์จันทร์นาคอุดมก้านดำด่างเหลือง ที่สวยที่สุดตั้งแต่เห็นมานะครับ ผมหามาสองปีนะ คือจริงๆเจอเยอะแต่ว่า เอ่อ ไม่เคยเจอด่าง อ่า แล้วก็ไม่เคยเจอด่างสวย ไม่เคยซื้อเลยนะครับ แล้วก็ เคยมีเห็นก่อนหน้านี้สวยอยู่ต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ อ่า อ่า ไม่ ไม่ทัน แต่ก็ไม่ได้สวยขนาดนี้นะ ต้นนี้เป็นต้นที่ ตั้งแต่เล่นเสน่ห์จันทร์นาคอุดมมาสองปี เอ่อ เป็นตัวก้านดำ แล้วก็เป็นตัวด่างเหลืองสีสดที่สวยที่สุดตั้งแต่ผมเคยเห็นมานะ นะครับ ถ้าใครเคยเห็น สวยกว่านี้ก็ ลองส่งรูปมาดูกันหน่อยนะครับ นี่ นี่ผมถึงขนาดแบบ เอามานอนด้วยในโรงแรมนะ <laughs> นะครับ ก็ราคาสูงปิด แต่ว่าก็ อย่างที่บอกครับ ไม้สวยเรา เราก็ ไม่กล้า ไม่กล้าที่จะ ปล่อยไปนะครับ เพราะว่า ถ้าอยากได้ของสวยก็ ก็ต้องสู้ราคาก็เลย เดี๋ยวลองดูฟอร์มเต็มๆนะครับ อีกประมาณสักสิบยี่สิบใบ ถ้ายังออกมาลายนี้ แต่ผมคิดว่านิ่งแล้วนะ ออกสเตียเหลืองแบบนี้ก็น่าจะเป็นต้นที่ ท็อปท็อปของ ประเทศ อีกหนึ่งต้นนะครับ